ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
Manonnee เป็นโรงแรมเล็กๆขนาดแปดห้องนะคะ ที่ตกแต่งสไตล์ industry นะคะโถงโปร่งสูง และที่สำคัญค่ะ สีสันของตัวอาคารกับของที่เป็นวัสดุนำมาตกแต่งนั้น น่ารักน่ารักนะคะมีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะทีเดียวค่ะ จะสังเกตนะคะว่านักท่องเที่ยวรุ่นใหม่เนี่ยจะชอบอะไรที่hip hip โรงแรมเท่ๆมีสไตล์มีมุมให้ถ่ายรูปแล้วก็ไก่สร้างที่นี่มาจากแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
จริงๆมาจากความชอบสไตล์นี้ด้วยอะค่ะก็เลยก็เลยออกแบบที่นี่มาโดยที่ว่าอ่าเราชอบงานตกแต่งชอบงานสไตล์ Industrial ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังให้คงคอนเซปต์ให้ความสะอาดความเรียบหรูเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ เป็น loft ที่โชว์ท่อไฟแล้วก็ทาสีสันเนี่ยเรียกว่าแต่ละผนังเนี่ยให้แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ คือแต่ละห้องเนี่ยเราออกแบบให้ไม่เหมือนกันสักห้องเลยก็คือทั้งแปดห้องก็คือเป็นแปดสไตล์แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เป็นสไตล์
อือฮึ
Industrial ไว้อยู่ แต่ว่าเราเอาความอ่างานความเป็นยุโรปความเป็นอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้ได้กลิ่นอายความเป็นยุโรปด้วย
ทำไมถึงชื่อ Manonnee ล่ะคะ
จริงๆ Manonnee อะเรานึกถึงอ่าการนอนหลับการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตั้งชื่อว่า Manonnee แล้วก็ยังอยากให้เป็นชื่อภาษาไทยอยู่
Manonnee
ค่ะ
แต่มีนกฮูกเป็นสัญลักษณ์ชวนนอน
ใช่ค่ะเพราะว่านกฮูกเนี่ยเป็นสัตว์ที่เรานึกถึงเขาตอนเวลานอนเพราะเราจะเห็นเขาหลับอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละค่ะเรามาดูหน้าตาอาหารเช้าดีกว่าเพราะที่นี่จะเน้นอาหารเช้าเป็นหลักเพราะส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวมาถึงปั๊บทานเช้าก็จะออกไปเที่ยวกันกับบรรยากาศยามเช้านะคะ เราจะได้ชมทิวไม้ ยอดเขา แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์รอบๆโรงแรม แล้วก็มีอาหารเช้าที่เขาทำเสิร์ฟให้อิ่มแบบไม่อั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มหรือไข่กระทะ แล้วก็น้ำสมูทตี้ปั่นเพื่อสุขภาพค่ะ
ขอเชิญนักท่องเที่ยวนะคะที่กำลังเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะคะถ้ากำลังมองหาที่พักเดี๋ยวเชิญที่โรงแรม Manonnee ได้เลยค่ะ